ฉีดไอ้ตัวนี้ละโอ้โหใบมันดูดิเห็นไหม
ครับ
อันนี้ยอดเก่านี่ยอดเก่าเนี่ย
ครับ
ยอดเก่ามานี่ใบดำใบเข้มๆยังอยู่ไหม
ครับ
อันนี้ยอดใหม่แทง
โอ้มันยาวเป็นศอกเลยนะ
มันยาวแบบนี้เลยมันแทงแบบนี้เลย ไปสวนผมก็ไปเคาะอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้เพี้ยจักจั่นกระโดดเลยใบไม่เคยใหญ่ขนาดนี้เลยก็
โอ้ ครับ
ธรรมดาใบมันไม่เคยออกแบบนี้
ครับ
มันไม่เคยออกแบบนี้บางทีออกกันสั้นๆพอหยับจะหมดอ้าว แมลงกินอีก
ครับ
บางทีต้องฉีดยาทุกอาทิตย์แทบทุกอาทิตย์
ทุเรียนของพี่ก่อนสั่งซื้อแมกมากับลาวา ทุเรียนของพี่มีอาการยังไงบ้างครับ
มันคล้ายๆใบเล็กใบหูคล้ายๆแบบเพี้ยจักจั่นกินใบอ่ะ
ที่พี่ฉีด2 ครั้งนี้พี่เอาแมกมากับลาวาผสมอะไรบ้างฮะ
ผสมยาฆ่าแมลง
ครับ
กับน้ำส้มฟันไม้
อ๋อใส่น้ำส้มคั้นไม้ไปด้วยครับผม
ผสมใส่น้ำส้มฟันไม้ไปด้วย
ครับ
แล้วก็มันก็ออกมาก็สวยดีมันจะแทงยอดออกมาใหม่พอแทงยอดออกมาใหม่เอ๊ะ อันนี้ก็อาทิตย์ที่สองผมก็มาดูอ้าวโอ้ทำไมใบมันสวยอย่างนี้เลยก็
ครับ ต่างจากครั้งก่อนใช้เนี่ยเยอะเลยใช่ไหมฮะ
เยอะ เยอะเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยจากใบจากที่เห็นนะธรรมดาใบไม่เคยใหญ่ขนาดนี้เลยก็
โอ้ ครับ
ธรรมดาใบมันไม่เคยออกแบบนี้
ครับ
มันไม่เคยออกแบบนี้บางทีออกกันสั้นๆ พอหยับจะ หมดอ้าว แมลงกินอีก
ครับ
บางทีต้องฉีดยาทุกอาทิตย์แทบทุกอาทิตย์
แต่ก่อนฉีดยาทุกอาทิตย์เลยเหรอครับ
ก็เกือบทุกอาทิตย์
เกือบทุกอาทิตย์หลังจากเอาแมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงตอนนี้กี่วันฉีดครั้งนึง
เกือบทุกอาทิตย์ แล้ว ผมตอนนี้ผมฉีดไป2 ครั้ง
ครับ
พอดีหมดพอดีเลยต้องสั่งซื้อใหม่เพราะผมเอาไปฉีดที่สวนใหญ่ที่เขาชะเมา
อ๋อฉีดไปครับ
ที่มูล
อ๋อที่เขาชะเมาพี่ก็ใช้แมกมาลาวา
ใช้แมกมา
ด้วย ทั้งหมดพี่ดูแลทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณ300
300 ต้น
ต้น
โอ้ที่เห็นตอนนี้ทุเรียนของพี่อายุกี่ปีแล้วครับ
300 ประมาณ6 ปี
6 ปี
ประมาณ6 ปี
โอ้
6
อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมฮะอย่างนี้
ก็คิดว่าสมบูรณ์น่ะแหละเพราะว่าปีนี้ก็ ปีที่แล้วตรงนู้นน่ะมันออกลูกแล้วน่ะต้นละหมื่นต้นละหมื่น
เหรอฮะ
ต้นละหมื่นก็เชือกฟางยังติดคาอยู่เลยเชือกฟางที่รัดเดี๋ยวไปดูปีนี้ถ้าใบดีทุกอย่าง ทุกอย่างมันก็ดี
ครับ
ใบมันออกมาขนาดนั้นธรรมดาใบทุเรียนนะมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้หรอก
ครับ อันนี้ของพี่ถือว่าใบหนาใบใหญ่ใบเขียวนะครับ
ใบก็ถือว่าใหญ่ ใบใหญ่ถ้าเกิดใบเงี้ยทำออกมาตรงหงิกแล้วถ้าเจอมีเพี้ยแล้ว
โอ้แต่ก่อนนี้ใบหงิกแล้ว
ใบหงิกแล้วออกมานี่ยังไม่ทันอะไรแล้วจึงมาเจอไก่ฟ้ามาใบหูเล็กใช้คู่นี้250ต่อน้ำ1,000 ลิตรเพราะผมจะฉีดครั้งหนึ่งผมฉีดทิ้ง 1,500
โอ้รอบ 1,500 ลิตร
1,500 ลิตร
ครับ
แล้วก็ที่เมื่อก่อนผมใช้เนี่ยมันเป็นคล้ายๆใบมันเล็กพอไปฉีดแมกมาลาวา2 ครั้งทำไมใบมันออกมาใหญ่แล้วแทงยอดเนี่ย จากช่อยอดอ่ะคิดดูยอดเดิมเนี่ยใบเนี่ยมันจะเข้มตรงนี้แต่มันบืดมันเนี่ยประมาณเนี่ย ประมาณก็ถือว่า
มันยาวขึ้นเลย
10 ยาวขึ้นจากยอดที่แทงอ่ะสังเกตนะ
ครับ
ยอดเก่าจากนี้ใบดำถูกไหมแต่มันแทงยอดมาเนี่ยบึ้ดเนี่ยนะ
ครับโอ้
ยาวมากใบดีถ้าทุเรียนดีใบดี ผลผลิตต้องออกดีแน่
ครับพี่สุภชัย
ผมก็ใช้แมกมามาเนี่ย2 รอบแล้วแต่รู้สึกว่าใบมันดีตอนนี้มันใบสองแล้ว ใบ
ผม ดูใบของพี่มันเพลี้ยแมลงไม่ค่อยมีนะไม่มีเลยนะ
ไม่ค่อยมีถือว่ามี ธรรมดา
ถือว่าไม่มีเลยแหละ
ถ้าใบมาชุดแรกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นี่
ครับ อ๋อแต่ก่อนเจอเพลี้ยอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันจะใบมันจะออกมาอย่างนี้จะไม่เต็ม
อ๋อใบจะเหมือนหงิกไหม
อย่างเงี้ยมันไม่เต็มแต่รู้สึกตอนนี้มันออกมา ก็ถือว่าเต็มแล้วล่ะผมฉีดไอ้ตัวนี้ละโอ้โหใบมัน ดูดิเห็นไหม
ครับ
อันนี้ยอดเก่านี่ยอดเก่าเนี่ย
ครับ
ยอดเก่ามานี่ใบดำใบเข้มๆยังอยู่ไหม
ครับ
อันนี้ยอดใหม่แทง
โอ้มันยาวเป็นศอกเลยนะ
มันยาวแบบนี้เลยมันแทงแบบนี้เลย
โอ้
เนี่ยมันแทงแบบนี้เลยผมก็ พอปลูก
คือยอดมันพุ่งนะ
ยอดมันพุ่ง
ยอดพุ่งปกติถ้าปีแดงเป็นหางปลาทูหรือว่าเป็นฝักดาบ
เนี่ย ไม่เหลือแล้ว ไก่ฟ้ากินแล้ว
ไก่แจ้ กวาดเรียกเลยใช่ไหม
ไก่ฟ้าไก่แจ้กินเลี้ยวแล้วตอนกลางคืนอ่ะเมื่อคืนผมมาส่องธรรมดาถ้าเกิดก่อนนั้นผมจะมาส่องมันจะมีแมลงปีกแข็งใช่ไหมก็เมื่อคืนมาก็ไม่มีเกาะ
ไก่ฟ้าใช่ไหมฮะ ครับ มีแมลงปีกแข็งด้วย โอ้ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีเกาะธรรมดามาจะคล้ายๆก็เรียกอะไรแมงอีนูนแมงอีนูน
แมงอีนูนออกแมลงปีกแข็งใช่ไหมฮะที่มันชอบมากินใบ
ตอนนี้แต่มาอย่างนี้นะไม่เหลือแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อ่อนเนี่ย
อ๋อนี้มัน
นี่มันรัดละ
โอ้
ถือว่าแตกดี
ครับ
แมกมาลาวาผมใช้แล้วดีเยี่ยมจริงๆ
ขอบคุณ